สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะพี่กระติ๊บก็มาจะมาในเรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์การสอนไพ่ของเดือนเมษายนนะคะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้เป็น ช่วงต้นๆของเดือนมีนาคมซึ่งก็คือเป็นวันที่2มีนาคมพี่ก็จะประชาสัมพันธ์การสอนโดย จะ present ในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการอ่านไพ่ให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะซึ่งดวงนี้นะคะก็จะเป็นดวงเจ้าชะตาหญิงคนหนึ่งนะคะอายุ32 ปีนะคะถามบอกว่าในบางคนบอกว่าไพ่ยิปซีดูได้แค่ช่วงสั้นๆใช่ไหมต้องบอกว่าในมุมมองของพี่กระติ๊บเองนะคะไพ่ยิปซีมันดูได้ตลอดทั้งชีวิตถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน้องๆดูตำแหน่งการวางไพ่ยิปซีก่อนนะคะซึ่งการวางไพ่แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการวางแบบ Celtic Cross ใช่ไหมคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตำแหน่งที่6จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะคือแบบก็จะเห็นว่ามันเป็นกากบาทนะคะแต่ว่าพี่กระติ๊บเนี่ยทำการเลื่อนขึ้นไปข้างบนเป็นเพราะว่าเวลาอ่านเราต้องอ่านกันเป็นคู่ๆนะคะดังนั้นนะคะจะเริ่มแนะนำให้ทราบกันก่อนว่านี่ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ก็จะทับตำแหน่งที่1นะคะ3ข้างบน4ข้างๆ5ข้างล่าง6ข้างบนส่วนตำแหน่งข้างๆเนี่ยหลายๆคนจะจำกันง่ายเป็นเพราะว่าแถวมันเรียงขึ้นไปเป็นตรงนะคะก็คือ7 8 9และ10นะคะทีนี้ มาถึงปัญหาที่ทุกคนถามกันว่า ไพ่ยิปซีมันดูได้แค่ประมาณ3เดือนหรือเปล่าสำหรับตัวพี่เองนะคะถ้ามันดูได้แค่3เดือนเขาคงไม่มีตำแหน่งอายุมาให้ ตำแหน่งอายุในไพ่นะคะ ก็จะเป็นดังนี้นะคะตำแหน่งที่4 20ถึง23ตำแหน่งที่24ไอ้ตำแหน่งที่4นะคะอายุ20ถึง23ตำแหน่งที่5อายุ24นะคะตำแหน่งที่2อายุ25นะคะน้องๆอาจจะจำง่ายๆว่าตำแหน่งที่2เป็นเบญจเพสเวลาบอกเบญจเพสทุกคนจะจำง่ายๆนะคะให้จำไว้ว่าตำแหน่งที่2อายุ25ทีนี้ตำแหน่งที่6 26 27ตำแหน่งที่3นะคะ28 29ทีนี้ตำแหน่งที่7 8 9 10นะคะตำแหน่งที่7 30ถึง33ตำแหน่งที่8 34ถึง36ตำแหน่งที่9 37ถึง39ตำแหน่งที่10อายุ40ถามว่าจริงๆดูได้มากกว่านั้นไหมดูได้มากกว่านั้นแต่เอาขั้นต้นก่อนนะคะคนเราในช่วงต้นเนี่ย หรือคนที่สนใจดูไพ่ยิปซีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเริ่มตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงแบบ อายุที่คนจะเลิกดูในมุมของพี่กระติ๊บนะคนที่จะเลิกดูไพ่ยิปซีคือคนที่อายุประมาณสัก65แต่70ก็ยังมีมาดูนะคะที่เป็นขาประจำกัน70ก็ยังมาดูกันนะคะก็ต้องบอกว่า มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะแบบปลงได้เร็วหรือในบางคนที่บอกว่าอายุ70เขามาดูอะไรเขามาดูธุรกิจก็ยังทำธุรกิจกันอยู่นะคะเอาละค่ะทีนี้เวลาเราอ่านใช่ไหมคะเราอ่านได้หลายแบบมากถ้าเกิดแบบน้องๆคนไหนที่แบบเริ่มหัดอ่านอย่างเจ้าชะตาหญิงคนเนี้ยพี่กระติ๊บก็จะ ทำการอ่านเป็นหลายๆแบบให้น้องๆทราบอ่านเป็นหลายๆแบบคืออะไรเราอ่านได้ทั้งเป็นเหตุการณ์ดวงรายเดือนเหตุการณ์ตลอดช่วงเขาอายุจากปัจจุบันไปจนถึง40เป็นยังไงหรือฐานดวงเป็นยังไงใช่ไหมคะถ้า เราอ่านเป็นฐานดวงก่อนละกันคลิปนี้นะคะคลิปนี้จะอ่านเป็นฐานดวงก่อนถ้าอ่านเป็นฐานดวงในคนที่แบบหัดดูไพ่ยิปซีมาอยู่แล้วเนี่ยจะทราบว่าข้างบนจะเป็นตำแหน่งพ่อแม่นะคะตำแหน่งข้างๆเป็นตำแหน่งคู่ตำแหน่งข้างล่างเป็นตำแหน่งบริวารนะคะตรงนี้เราก็จะอ่านได้ว่ายังไงเราก็จะอ่านได้ว่าตำแหน่งพ่อแม่เขาเป็นยังไงคะถ้าดูในลักษณะตรงนี้เราจะเห็นว่า ตำแหน่งของพ่อแม่เนี่ยจะเป็นในลักษณะตรงที่ถ้าในดวงลักษณะแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าคุณพ่ออาจจะเป็นในลักษณะว่าพูดจาไม่หวานเพราะว่าสองไม้มันแปลว่าไม่หวานพ่อกับแม่อาจจะมีการถกเถียงกันบ่อยๆเป็นเพราะว่าสองดาบมันแปลว่าถกเถียงนะคะนั่นก็คือแบบหมายถึงว่าชีวิตพ่อแม่ของเจ้าชะตาคนนี้ก็ จัดว่ามีปัญหากันอยู่จุกจิกจุกจิกในเรื่องของคำพูดสองไม้ก็แปลว่าคำพูดสองดาบก็เป็นคำพูดนะคะสองไม้เป็นในลักษณะของการ ปากจัดพูดจาตรงไปตรงมาส่วนสองดาบก็เป็นการเถียงไม่ยอมแพ้กันดังนั้นหมายถึงว่าเจ้าชะตาหญิงคนนี้พ่อแม่ก็จะมีในเรื่องปัญหาการจุกจิกถกเถียงกันตลอดเวลานะคะแต่ถามว่านำไปสู่การเลิกลากันหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดไพ่ในลักษณะนี้มันไม่ได้แรงว่าเลิกลาแต่น่ารำคาญกัน ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่ารำคาญมากน้อยแค่ไหนถ้ารำคาญมากๆก็อาจจะ เหมือนกับว่าก็อาจจะอยู่ห่างๆกันอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าพ่อแม่ของเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเรื่องจุกจิกถกเถียงกันตลอดเวลาดูมันเหมือนกับน่ารำคาญกันนะคะแต่ก็ ในบางคนในบางคู่ถกเถียงกันตลอดเวลาอย่างนี้แต่ก็อยู่กันมาจนแก่เฒ่าได้นะคะทีนี้ตำแหน่งที่หลายๆคนสนใจก็คือตำแหน่งที่4ซึ่งเป็นตำแหน่งคู่ใช่ไหมคะซึ่งเป็นตำแหน่งคู่ ต้องบอกว่าเจ้าชะตาได้ไพ่4ถ้วยนั่นก็คือหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะค่อนข้างเลือกนะคะจะค่อนข้างเลือกว่า เราจะเลือกที่ดีที่สุดนะคะดังนั้น นั่นมันหมายถึงว่าการที่ว่าได้ไพ่สีถ้วยก็คือหมายถึงเจ้าชะตาค่อนข้างจะรักความ perfect นะคะนั่นหมายถึงว่าเวลาเลือกคู่การ perfect ที่พูดถึงก็คือหมายถึงว่าเขาก็จะต้องเลือกเป็นยังไงคะอาจจะไม่ต้อง perfect ในสายตาคนอื่นก็ได้แต่ต้อง perfect ในสายตาของเจ้าตัวเองนะคะ น้องๆอาจจะได้ยินเสียงดีดติ๊ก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 อะไรอยู่ข้างๆนะคะคือตอนนี้ไอ้เจ้าส้มเนี่ยตอนไม่อัดคลิปมันก็ไม่เล่น พอตอน <laughs> พอเริ่มอัดคลิป present การสอนปุ๊บส้มนางก็จะมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะเล่นข้างๆแม่ขึ้นมาทันทีก็อาจจะได้ยินเสียงกลุ้งกลิ้งกุ้งกิ้งหรือเล่นอะไรกอกแกกกอกแกกบ้างก็ปล่อยไปนะคะอย่าไปใส่ใจมากนะคะเอาละค่ะเราก็มาตรงที่ว่าเจ้าชะตานะคะในตำแหน่งที่4เป็นไพ่สีถ้วยนั่นก็คือหมายถึงว่าเจ้าชะตาจะต้องเลือก ให้แบบถูกใจตัวเองมากที่สุดนะคะดังนั้นในการเลือกคู่ถามว่าเป็นไพ่สีถ้วยเนี่ยเขาได้ perfect เลยไหมต้องบอกว่าเจ้าชะตาก็คิดว่าฉันเลือกที่ดีที่สุดแล้วล่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางทีการเลือกแบบ strict มากอะไรมากเป็นเพราะว่า เจ้าชะตาอยากได้แบบเป๊ะๆอย่างใจเจ้าชะตาเองบางทีมันก็อาจจะมีความผิดพลาดเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยมันแปลว่าอึดอัดไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมคะนั่นก็คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วถ้าในมุมมองพี่กระติ๊บนะ ก็ต้องอาจจะ เขาเรียกว่า เจ้าชะตาต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่มีใครในโลกนี้ perfect จึงจะได้ถึงอย่างที่ต้องการนะคะคือทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือเรียกง่ายๆ ถ้าใน ภาษาไทยสมัยก่อนหรือแบบเป็นคำพูดที่เขาเรียกว่าเลือกนักมักได้แรกก็คือหมายถึงว่าเราเลือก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 ในที่สุดเราก็จะได้แบบบางทีก็ไม่โอเคไม่ถูกใจเราเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะดังนั้นมันเป็นการบ่งบอกตรงที่ว่าเวลาเลือกเนี่ยเวลาเลือกเจ้าชะตาอาจจะต้องแบบว่าลดสเปคลงมานิดนึงนะคะเป็นเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยเนี่ยบางทีมันแสดงตรงที่ว่าบางทีคนที่เจ้าชะตาชอบอาจจะไม่ใช่สเปคและอีกอย่างเวลาเจ้าชะตาเลือกคู่เนี่ยอาจจะมีแบบเสียงติงๆจากคนรอบข้างบ้างนะคะก็อาจจะต้องฟังเขานิดนึงไพ่สี่ถ้วยน้องๆเห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้อาจจะคิดว่าแบบ เป็นคนช่างเลือกแล้วก็เป็น perfectionist และอะไรอีกล่ะเขาก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงการมั่นใจในตัวเองสูงเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้คนแบบไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าเตือนอะไรมากนะคะดังนั้นถ้าเป็นไปได้ในการเลือกคู่ของคนที่ ได้ไพ่สี่ถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่4เวลาเราเปิดเป็น Celtic Cross เนี่ยมันก็หมายถึงว่า เวลาเลือกเนี่ย อาจจะต้องค่อยๆดูไปนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกคนที่ตรงสเปคเรามากเป็นเพราะว่าบางทีคนที่เจ้าชะตาหรือเราคิดว่าใช่เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คือเรียกง่ายๆไพ่ใบนี้มันเป็นการบ่งบอกว่าบางทีคู่น่ะอาจจะไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในสเปคเจ้าชะตาแบบเต็มร้อยนั่นเองค่ะทีนี้มาถึงตำแหน่งบริวารตำแหน่งบริวารได้ราชาไม้ใช่ไหมคะนั่นก็คือหมายถึงว่า เจ้าชะตาจะได้บริวารค่อนข้างดีบริวารเนี่ยถ้า ใน ความหมายของพี่นะ มันไม่ได้แปลว่าเป็นคนอายุน้อยกว่าเป็นลูกเป็นหลานอย่างเดียวนะมันหมายถึงคนรอบข้างก็ได้นะคะซึ่งก็คือหมายถึงว่าคนรอบข้างเนี่ยก็เต็มใจที่จะช่วยเจ้าชะตานะคะบริวารอย่างเช่น เรียกง่ายๆว่าบริวารถ้าบริวารในตำแหน่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นลูกหลาน หรือเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคแต่ทีนี้ถ้าเกิดเวลาเราอ่านจริงๆปุ๊บ ตำแหน่งนี้เป็นบริวารเราก็ดูพ่อแม่พ่อแม่กับ support เราบริวารเพื่อนพ้องก็ support เรา ต้องบอกว่าในตำแหน่งเนี้ยพอมันอยู่ในตำแหน่งข้างล่างก็หมายถึงว่าลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงก็จัดเป็นบริวารเรานะที่เราดูแลก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เรียกง่ายๆว่าสวามิภักดิ์เต็มที่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงตรงที่ว่าถ้าเขาสวามิภักดิ์เต็มที่เต็มพร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่นั่นก็แสดงว่าเจ้าชะตาก็ต้องเป็นคนที่แบบเต็มที่กับคนรอบข้างเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้น้องๆบอกว่าอ้าวดูเสร็จแล้วยังไงต่อล่ะอันนี้เราก็ดูพื้นเพเขาเนี่ยว่าง่ายดูพ่อแม่ดูพื้นฐานความรักแล้วก็ดูบริวารเขาแล้วใช่ไหมคะทีนี้สถานการณ์เจ้าชะตาเป็นยังไงสถานการณ์เจ้าชะตาก็เป็นยังไงคะ สถานการณ์จะชี้ให้เห็นตรงที่ว่าเจ้าชะตาก็เป็นคนแบบหยิบจับทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เป็นคนทำงานค่อนข้างเร็วนะคะแต่ไพ่ที่มาปะหน้าเป็นราชาดาบ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราชาดาบมันหมายถึงว่าคนที่เข้ามาไม่ค่อยดี ดังนั้นต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาจีบยิ่งถ้าแบบว่าทำท่าแบบทุ่มเทเต็มที่ยิ่งต้องระมัดระวังอาจจะทำให้เสียใจได้และที่สำคัญนะคะการได้ราชาดาบอยู่ในตำแหน่งที่2ราชาดาบก็แปลว่าปัญหาทางด้านการเงินได้นะคะดังนั้นก็คือหมายถึงว่าสภาวะที่เข้ามาชนนอกจากผู้ชายไม่ดีแล้วนะคะหมายถึงว่าสภาวะการเงินก็อาจจะไม่ค่อยดีด้วยอันนี้เจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังตำแหน่งที่2นะคะจะเป็นตำแหน่งที่ชนตัวเจ้าชะตาเลยก็คือหมายถึงว่าสถานการณ์จะเกิด ใกล้ๆเร็วๆเนี่ยแหละก็ต้องระมัดระวังไว้นะคะเอาละค่ะถึงตรงนี้ก็10นาทีแล้วใช่ไหมพี่กระติ๊บก็ต้องบอกว่า ด้วยความตรงที่ว่าอินเทอร์เน็ตมันจะมีปัญหาเรื่องการอัปโหลดพี่กระติ๊บก็จะทำการแบบว่าอัดไปสัก10นาทีแล้วก็อัปโหลดดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อดวงเจ้าชะตาคนนี้ในคลิปหน้าว่าเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็น to be continue ถือว่าเป็นซีรีส์ก็แล้วกันนะคะ to be continue นะคะและเดี๋ยวเราก็จะมาต่อคลิปกันต่อในคราวหน้าว่าเราอ่านดวงของเขาเป็นอย่างไรนะคะเอาละค่ะถ้าเกิดท่านใดนะคะสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนไพ่นะคะไม่ว่าจะใช้ดูตัวเองหรือว่าจะมาประกอบเป็นอาชีพนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ Line Official @trendytarot นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากที่เข้ามาชมกันนะคะเดี๋ยวอย่างไรก็แล้วแต่นะคะพี่ก็จะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะรับสมัคร1เดือนนะคะเริ่มเรียนกันในเดือนเมษา1คอร์สมี3เดือนก็จะเรียนกันในเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในคราวหน้าต่อนะคะสำหรับการอ่านตำแหน่ง1 2เขาเรียกว่าอ่านทั้ง10ตำแหน่งตะกี้นี้เราอ่านพื้นดวงเดี๋ยวเราจะมาอ่านสถานการณ์10ตำแหน่งกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ